ในที่สุด แนวผมก็มีปุ่มกดสมัครแล้วนะครับผม เป็นสมัครสมาชิกแบบรายเดือน ใครอยากจะสมัครช่วยอุดหนุนช่วย support ผมก็สามารถ support กันได้นะครับ ในที่สุดผมก็มีสักที มีให้ได้เล่นกับเขาบ้าง มีให้ได้กดสมัครกับเขาบ้าง ในที่สุด เออ ไปก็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 ไปสมัครกันด้วยนะครับผม <laughs> เปิดอย่างอลังโธ่ฝากไปกดสมัครกันด้วยนะผมก็มีหลายราคานะผมก็ส่วนสิทธิพิเศษ ทุยสิทธิพิเศษนั้นก็จะมีหลากหลายนะผมก็คือจะมีอยู่สี่ราคานะครับ ก็ ใครที่สมัครสูงๆเนี่ยก็คือ tier สามกับ tier สี่เนี่ยก็คือ จะได้เล่นกับผมนะครับผมในใน stream เนาะทุกๆ stream เลยที่ผม stream นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำห้อง Discord ไว้สำหรับพูดคุยเออสำหรับ tier สูงๆนะผมผมจะทำห้องสำหรับพูดคุยไว้ให้โดยเฉพาะเลยนะผมแล้วก็ นะมีสิ่งพิเศษอีกหลายอย่างที่ยังเอ่อยังคิดไม่ออกแต่ว่าผมมีให้แน่ๆ <laughs> ตามนั้นนะผมแล้วเจอกันขอขอบคุณที่ติดตามมากันด้วยนะผมสมัครด้วยนะจ๊ะอีอี